หยกขาวจะเป็นจังซี่
ครับ
เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ มันจะ
ลูกเรียว
หยดหยด
หยดหยดลูกเรียว
รสชาติมันเป็นไง
หวานกรอบ
นี่สุดยอดครับเบิ่ง
เนื้อเยอะ พันธุ์เนื้อ
เออ เยี่ยมยอดเลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชม บ่ได้มาโดนมะเขือ ลองมาเบิ่งครับ หยกขาวสุดยอด หน่วยงามๆ เนาะ เป็นไผมาแต่ไสลุงหลอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงหลอดเหมือนเดิมครับ
เยี่ยม ลุงหลอดบ้านไหนนี่
บ้านดงสีชมพูครับ
ดงสีชมพู ตำบล
ตำบลวาริช อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครครับ
สุดยอด ปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือ
แต่ตอนนี้เมล็ดพันธุ์เรียบหมดแล้วบ่ปีนี้
ก็มีอยู่ครับ
มีอยู่บ้างนิดหน่อย
มีอยู่นิดหน่อย เพราะว่ากำลังทำนี่ไง ก็เก็บผลผลิตพวกนี้แหละ ไว้ทำพันธุ์
สวนด้านบนนั้นปลูกโดนไปแล้ว นานหรือยัง
สวนนั้นประมาณเดือนครึ่งแล้ว
เดือนครึ่งแล้ว แต่ส่วนนี้
กำลังเป็นหมาก
ตัวนี้คือจะเอาไว้เป็นทำพันธุ์
ครับ
เพื่อส่งลูกค้า
ครับ
เออ ถ้าปลูกแล้วมันเป็นลูกอย่างนี้นี่นานหรือยังนี่
ตัวนี้เป็นนานแล้วนะ
เป็นนานแล้วบ่
ครับ
มึงหน่วยมันพี่น้อง
เพราะว่าเริ่มเก็บมาตั้งแต่โน่นแล้ว ลูกมันนะ
อ๋อ เราก็เก็บ
มันแก่แล้วก็เก็บ แก่ก็เก็บออก
เอาพูดถึงการดูแลรักษาลุงหลอด เรื่องมะเขือพันธุ์หยกขาวเฮานี่บอกให้ฟัง
ก็ส่วนมากมันก็ไม่มีโรคเยอะนะ พันธุ์นี้นะ
ครับ
ก็รักษาคือ มันก็มีหน้าแล้งนี่ หน้าแล้งเนาะ มันจะมีโรคเพลี้ยไฟไรแดง แล้วก็เพลี้ยจักจั่นแค่นั้นแหละ
ครับ ที่ดูแล
ที่ดูแล
ถ้ามันเจอเราต้อง
ถ้ามันเจอเราก็มียาอยู่
อย่าถามลุงหลอดได้
ยา เพราะว่าส่วนมากลูกค้าสั่งในมะเขือกับผมใช่ไหม เขาจะสั่งยาด้วยแนะนำตัวยาด้วย
ครับ
ไม่ซื้อในก็มาแนะนำได้
เออ
ซื้อส่งประจำเลยยานะ
ต้นสวยมากเลย
แต่ผมใช้นี่รู้สึกว่าดีนะ
ครับ ครับ ลุงหลอดมาทางนี้ เออ ดูนี่ ใช้ดีใช่ไหม
ครับ ยาสามชนิดนี้ใช้ดีตลอด
เป็นไงต้นนี้ สวยไหม
ต้นนี้ก็ผ่าน
มาตรฐานไหมนี่
ผ่านอยู่นี่
อันนี้คือรูปทรงลำต้นอะไรนี่ผ่านหมดเลย
ครับ
เนี่ย นี่คือหยกขาว มันจะมีรสชาติกรอบ เพิ่นแซมผักกาด โอ้
ลูกใหญ่
เนี่ย
ขนาดนี้ยังไม่แก่ได้นี่
ครับ อันนี้ยังเด็ดไม่ได้ เพราะว่าต้องเอาไปทำพันธุ์
ไว้ทำพันธุ์เก็บไม่ได้
พูดถึงทำพันธุ์ ลุงหลอดขายส่งทั่วประเทศนี่ขายยังไงวิธีการ
ขายขีดละ 550 พร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางครับ
เก็บเงินปลายทาง มีแสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการส่งแล้ว มาหลายปีแล้วเนาะ
มาหลายปีแล้ว ขายมาหลายปีแล้ว
มาหลายปีแล้ว ก็คือเป็นปัญหาเรื่องการจัดส่งนี่คือไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
สุดยอดครับ อันพวกนี้คือเอาไว้ทำพันธุ์
ทำพันธุ์